พรุ่งนี้จะเดินทางไป ซับศิลานะครับ แล้วก็ผา UFO อันนี้คืออุปกรณ์ที่จะเตรียมไปพรุ่งนี้นะครับ มีอะไรบ้างมาดูกัน หนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำนะครับ พรุ่งนี้จะเตรียมน้ำไปแค่2ขวดใหญ่กับ1ขวดเล็กนะครับ ไม่เอาไปเยอะ เพราะว่าเอามอเตอร์ไซค์ไปนะครับ เต็นท์ผ้าใบนะครับ เผื่อฝนตกนะครับ เพราะว่าแถวนั้นฝนตกบ่อย แล้วก็อันนี้เต็นท์นะครับ เต็นท์เล็ก แล้วก็มีเก้าอี้นั่งนี่ครับ นั่งพักผ่อนนะครับ แล้วก็กระเป๋าเสื้อผ้า นิดหน่อย แล้วก็อันนี้อุปกรณ์ทำกินนะครับ ก็จะมีหม้อต้มน้ำแล้วก็มาม่า นะครับ ต้มน้ำทำกินแบบง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่า ใช้มอเตอร์ไซค์เดินทางไปนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปเยอะไม่ได้ เพราะว่าทางขึ้นค่อนข้างลำบาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยไปดูกันนะครับ ว่าหนทางที่เดินทางไปเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเดินทางไป UFO แล้วก็ซับศิลานะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวเดินทางเรียบร้อยแล้ว ก็จะเดินทางออกจากนี้ประมาณ 10:30 น.ตอนนี้ก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินทางไป ตอนนี้ก็จะเดาๆเส้นทางไปนะครับ เพราะว่าไม่เคยไป ไม่รู้ว่าจะหลงทางไหม เพราะไปครั้งแรก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปถึงนู้นประมาณกี่โมงนะครับ อันนี้ก็มาดูว่ารถที่จะไปเป็นยังไง ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณทางเข้านะครับ ผมเข้ามาเส้นตรง ติดกับเรือนจำคลองไผ่นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาถูกทางไหมแต่เดี๋ยวจะลองขี่ไปเรื่อยครับ นี่ก็จะเป็น เรือนจำนะครับ ซึ่งทางที่จะไปก็จะ ไปฝั่งนี้นะครับ ไปเรื่อยๆแล้วจะมีตามทางไปนะครับ เดี๋ยวจะไปถามชาวบ้านอยู่ข้างในอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ2ชั่วโมง พอดีผมขับรถแบบช้าๆนะครับ ไม่ได้มาเร็ว อันนี้ก็พักรถแป๊บนึงเดี๋ยวผมก็จะเดินทางต่อไป เพราะรถคันเล็กนะครับ รถคันเล็ก ก็เดี๋ยวพักเครื่องไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบ ก็อาจจะไปถึงนู่นก็อาจจะ น่าจะไม่ค่ำสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่หลงทาง โอเคครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยครับ เส้นทางสุดยอดเลยนะครับ ตอนนี้ถามชาวบ้านมาชาวบ้านบอก มาฝั่งนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมเข้ามาถูกทางไหมนะครับ ทางจะขึ้นค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ผาซับศิลานะครับ ตอนนี้ จุดกางเต็นท์ก็น่าจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ผมว่าจะเดินทางต่อไปที่ ผา UFO นะครับ เห็นโทรสอบถามทางเขาบอกว่าห่างกันประมาณ2 กิโล เดี๋ยวผมจะลองเดินทางไปนะครับ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าที่โน่นลานกางเต็นท์น่าจะกว้างกว่า เดี๋ยวผมจะลองสุ่มไปดูอีกทีหนึ่งว่าจะไปถูกไหม ถ้าไม่ถูกก็หากางเต็นท์แถวตามป่า <laughs> ตามสวนชาวบ้านนะครับ อันนี้ก็คือตรงจุดบริเวณนี้นะครับ ก็จะเห็นเขายะเที่ยงนะครับ แล้วก็ลำตะคองที่อยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งว่าจะเดิน ทางไปดู เพราะบอกว่าห่าง2 กิโลน่าจะใช้เวลาเดินทางน่าจะ ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะไม่ค่ำ ก็เดี๋ยว เดินทางไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วกันไปเจอกันที่นู่นนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะมี คนมากางเต็นท์อยู่ประมาณ1ชุดนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งไม่แน่ใจว่ามากางเต็นท์ด้วยหรือเปล่าหรือว่ามา แต่ก็น่าจะมากางเต็นท์นะครับ เห็นมีเต็นท์มีอะไรอยู่ ก็เดี๋ยวผมอาจจะเดินทางต่อไป นิดนึงนะครับ ลองดูถ้าเกิดไม่ work ยังไงเดี๋ยวก็ค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งก็ได้ เพราะน่าจะไม่ไกลเท่าไหร่ ครับตอนนี้ผมก็ กำลังเดินทางไปลาน UFO นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เลยครัวปากดีมาแล้วนะครับ ก็คือ เลี้ยวซ้ายตรงหน้าวัด ภาวนาศิลาทองนะครับ ตอนนี้ก็ตรงเข้ามา ตอนนี้ทางก็จะค่อนข้างยากนะครับ ถ้าใครเอารถยนต์มาก็สามารถฝากรถไว้ที่ร้านครัวปากดีตรงปากทางได้นะครับ แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็ยังพอไปได้อยู่นะ จุดนี้ก็เดี๋ยวกำลังเดินทางไปนะครับดูว่าทางจะลำบากขนาดไหนนะครับ ก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ผมอาจจะถ่ายแค่นี้กันนะครับ เพราะว่า ทางค่อนข้างยากนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางขึ้นมาถึง ผา UFO แล้วนะครับ ทางขึ้นมาค่อนข้างลำบากนิดนึง ไม่นิดนึงครับลำบากค่อนข้างเยอะเลย โฟวิวก็น่าจะมาลำบากเหมือนกันครับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณสักกิโลหนึ่งได้ครับ ตอนนี้พื้นที่นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็น ที่เขาก่อสร้างทำอะไรมาก่อนนะครับก็จะเป็น ถูกทิ้งร้างไว้นะครับที่เขาเรียกว่าผา UFO เดี๋ยว อาจจะขึ้นไปอีกนะครับว่ามีตรงลานตรงไหนที่พอกางเต็นท์ได้นะครับ ก็จะตามทางเส้นนี้ไปนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ บ่าย กว่าๆนะครับ แดดข้างบนร้อนนะครับ ลมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ร้อนค่อนข้างมากครับวันนี้ อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับตอนนี้ยังไม่มีลมต้องดูช่วงเย็นๆนะครับว่ามีลมขนาดไหนนะครับ แต่วิวก็ค่อนข้างสวยพอสมควร นะครับคนมาค่อนข้างเยอะ ส่วนมากจะมีแต่โฟร์วิวนะครับที่ขึ้นมาได้ เพราะมอไซค์ก็ขึ้นมาลำบากเหมือนกัน มาลุ้นกันครับ เย็นนี้ว่าฝนจะตกไหม แต่บรรยากาศ สุดยอดเลยครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ลมพัดกำลังเย็นสบาย เดี๋ยวช่วงค่ำๆก็จะมีไฟ ตามถนนด้านล่างนะครับ ถนนที่ วิ่งตามเส้นลำตะคองนะครับ ไปดูความสวยงามยามค่ำคืน
ทั้งตอนขี่ทั้งตอนจอดเนี่ยจะหมดก่อน ว่างั้นเลยไปพรุ่งนี้ไปสระบุรีได้ น้ำมันยังไม่ลงเลย
บรรยากาศตอนประมาณ6 โมงเย็นนะครับ อากาศเริ่มเย็นมีลมพัด นิดหน่อยนะครับ
เอาลอง เรียกว่าอะไรนะ
นี่มันล้า
ไม่ เรียกตรงๆว่าอะไรนะ ตรงไหนพี่ ตรงหลักเรียกว่าอะไร หมู
หมู
เลยหมูว่าแต่เราเรียกกระโปรง
กระโปรงเขาเรียกกระโปรงจริงพี่กระโปรง
เขาบอกใช่ไหม
แต่ก็คือไม่ได้จัด ไม่เกิดขึ้น เราอยู่
ของโคราชใช่ไหม
นึกว่าพ่อผมมา
แรงมากนะครับแล้วก็มีฝนปล่อยๆ บรรยากาศยามเช้านะครับลมจะค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับ แรงตั้งแต่ตี 4ครับตอนนี้ก็คือทุกคนตื่นตั้งแต่ตี 4แล้ว มาเก็บเต็นท์มาดูเต็นท์นะครับ บรรยากาศ จะค่อนข้าง หนาวๆนิดนึงนะครับ นี้ บรรยากาศ บน ผา UFO ก็จะมีวิวตอนนี้ช่วงวิวช่วงเช้าจะค่อนข้างสวยงามเลยนะ แต่วันนี้ไม่ค่อยมีหมอกเท่าไหร่ลมค่อนข้างแรง บรรยากาศ ยามเช้านะครับ ลาน UFO จุดกลางเต็นท์ ก็บรรยากาศมาฝากหลายๆมุมนะครับ ตอนแรก คิดว่าจะได้เหมาลานนะครับแต่ว่ามาปรากฏว่าคนค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่ก็ เป็นกันเองหมดนะครับ เงียบ ไม่ค่อยเสียงดังเท่าไหร่ตอนคืน ตอนนี้ทีมงานกางเต็นท์โคราชกำลัง
ทำไมมัน ก็บ่นกันล่ะ
จะทดสอบปล่อยว่าวญี่ปุ่นนะครับ
มันหัวมันกำลัง รางวัลวงของหมดน่ะ ดูเชือกดีเด้อ เชือกมันชอบเป็นนั่นแหละนั่นแหละ เออ เสียงเหล็กตะก้อน มุมไม่ได้ไม่เท่ากัน เอาลองดู เอาแล้ว
ชมลานกว้างๆบนผา UFO นะครับ แสงแดดยามเช้านะครับ แต่ก็ยังมีอากาศยังหนาวอยู่นะครับตอนนี้ แล้วก็มีลมเบาๆนะครับ นี้ กางเต็นท์ก็ส่วนมากก็จะมากางตรงบริเวณริมผากันนะครับ เพราะจะมีจุดชมวิวแถวเขื่อนลำตะคองนะครับ ลานก็จะค่อนข้างกว้างมากนะครับ ก็คือเลือกจุดกลางเอาแต่ส่วนมากคนจะกางที่ริมหน้าผาอย่างเดียว
อยู่ตำแหน่ง
นี้ทางลงนะครับ จะค่อนข้างชันนะครับ ถ้าฝนตกนี้ถนนก็จะลื่นนะ ขับสองน่าจะขึ้นมาลำบากเหมือนกันนะครับ ในภาพอาจจะไม่ค่อยดูเหมือนไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับ แต่ที่จริงชันค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนลงต้องค่อยๆลงนะครับ ถ้าลงไม่ดีอาจจะกลิ้งลง เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันเลยนะครับ ตอนนี้ ก็ ก่อนเดินทางกลับก็เก็บขยะเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดใครมา ก็จะได้รักษาไอ้ ความสะอาดของบริเวณนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเดินทางกลับกันเลยครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ รอบนี้ก็จบทริปเรียบร้อยนะครับ ก็คือสรุปก็ได้ไปทั้งสองที่ ทั้งวัดป่า ทั้งซับศิลาแล้วก็ผา UFO นะครับ ก็อันนี้ก็จบแล้ว อันนี้ก็เตรียมตัวเดินทางกลับ ก็สถานที่ก็บรรยากาศโอเคนะครับ ถ้าเกิด ใครจะเดินทางมาก็ ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมเดินทางกลับบ้านแล้วครับ